วันนี้วันนี้ป่าแดดโภชนา
ตอนพ่อไม่ได้มาทำบ้ากับนี่แหละแล้วน้องทำทำ
อ่า
ป่าแดดโภชนาเริ่มบรรเลงปวยเล้งนะครับ
ยัง
อันนี้อันนี้เป็นผู้ชมนะครับเอาโกใหม่โกใหม่อร่อยอร่อยอร่อยเ
<laughs>
ผักบุ้งก็อร่อยนะผักบุ้งอ่ะ
อ ทดสอบทดสอบทดสอบเอาละไฟแดงสุดๆเนอะ
มันแดงไอ้อันไอ้ตึกของมันนั่นละ
เออเออเออนะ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 โอ้ใส่น้ำตาลตัดหน่อย
นิดหนึ่ง
ผงชูรสไม่ใส่เออ
ไม่ไล่ใส่
เอาประเภทส้มนะส้ม ป่วยเล้งป่วยเล้งของเราหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับนี่สดสดจากไหนอะ จาก
สดๆจาก
จากกาด <laughs> อ๋อโครงการหลวงอ๋อ
โครงการหลวงอาโก อาโกซื้อมาอย่าเนี่ย
อ๋อกะเออนั่น แต่ผักสดดีมาก
เขาไปสนามบินฮักอ่ะฮักไปอัด ถ้า
อ๋อ
อ๋อ
โครงการหลวงในสนามบินไม่ขายหอใหญ่ด้วยเฮ้ย
ยาอ่าอ่
เออ
มันจะแพ็คหน้าหน้าซาบาแพ็คใหญ่ใหญ่หกสิบบาทอืม
า ครับ
เขากะกะเอาไปแบบปอหิ้วเนาะ เอาละเตรียมส้ม
อืมถ้าเขาซื้อเพียบ ไปค่ะ
ไฟไฟแดงสุดๆ
มันมันถึงบะแดงขึ้นมามันต้อง เต่าอย่างนั้นก่อน
<laughs> เอ๊มีเสียงมีเสียงไม่มีเสียง
น้ำมันมันกระเด็นใส่เตาเลย
เออ
ติ๊กติ๊กไก่ปุ๊บมันน้ำมันมันกระเด็นใส่เตาเลยก็เดี๋ยว
เออ ครับ
<laughs>
มันมันจะมาอิดตอนล้างนะกะ
นี่มันไอ้ อ่าหน้าที่ล้างของอ้อย
เออเออเอาเตะเอาเตะตี้เลยเตะตี้เลย
<laughs> เออ
มีคนส่งไลน์เขาที่ว่าเพื่อเที่ยวบ้านเที่ยวจองเอาเนี่ยหมดเนาะ
เออเข้าท่าเข้าท่า ที่บ้านผมทำมาได้เตือน <laughs> มันเยอะ
บ้านผมบ้านผมไม่มีอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
เออ เหนื่อยใจ โอเค เอาแล้วน้อยเอ้ย
เดี๋ยว
บางคนชอบสะสมของมา
เออแม่นแม่นแม่นเพราะว่าบางครั้งมันเอาไปไหนก็ไม่ได้สักอย่าง
อืม
เอ๊สำเร็จรูปปวยเล้งไฟแดงเอ๊
สำเร็จแล้วจ้า
ดูว่าจะดูดูว่าจะอร่อยไหมอร่อยไหมเอ
อันนี้อร่อยนี่
๊ นี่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 ดูดู
มีแถม มีแถมไอ้อันไอ้
อัดกระเทียมสดๆเข้าไปเออเยี่ยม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 โอ้สุด
เออกระเทียมสดเป็นเม็ดๆนะฮะ